ชนกัน
งัวชนกัน
แม่นว่างอสิ ฮะ
ทิ้ง
กระทิง
กระทิง
กระทิงบ่นั่นนะ
โอ้
เวลากินตบก้นก่อน
ตบก้นจักบาท2 บาท
เป็นยังคือตบสิก่อนแล้วว่าผู้สาวพูดว่ามีลูกหันอยู่ไซนะอยู่ในบ้านนี่บ่
อยู่ นี่ว่าน้องฟัง
อยู่บ้านหนองสะพัง ไปพ่อกันจังไดอะนะ ไปเห็นกันอยู่ไส
อยู่งานผ้า
อยู่อันค่า ถามว่าเจ้าโสดบ่สิบ่ ว่าคิดเฮิงดีๆขั้นหัวเนาะ
ขีดโนะ
ลืม
ยิ่งกว่าวันรางวัลที่หนึ่งอีกนี่
ลืมแล้ววะ
อืม
วันถ้าคิดไปคิดมาเพราะรุ่นตั้งแต่เฮิงลืมเลยว่ะ
เนาะ
เอาเงินก็เอาให้
เออผู้สาวบ่ขอเงินเลยบ่ลูก
ตาผู้สาว
เป็นคอเท่าไร
ก็แล้วเอาให้นั่น
เจ้าหายละหายผู้สาวเท่าไร
ขอตัวเลยให้ตัวละ
หายเท่าไรหายผู้สาวนะ
50คือละแสนนี่แหละ
เออโอ้แสดงว่าหลายเทื่อเลยนี่
หายเธอ50หายเธอละแสน ไป พ่อแม่พี่น้อง <laughs> กำลังส่องเบิ่งไม้เนาะได้ยินเสียงสะบุนคักอยู่บ่พ่อพี่น้องเอ้ย ไม้แบบ มันติดๆเปิดๆพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายกับสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC เบิดสู่ๆสุคนกะยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วเนาะโดยพร้อมด้วยเบาทองมีพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจ้องไปกัน
เนี่ยนะ ไอ้เวียนชอบสบายดี
โอ้ยสบายดี
โดย
รุดเบิ่ล่ะ
คอยบอกว่าอยู่ให้ซื้อไม่ซื้อไม่
คือว่าแล้วมัน ยังนั่นอยู่
แล้วไอ้ผู้เจ้าถามเมื่อนั้นเพิ่นเขียนมาหาอยู่ได้
เขียนบ่
แม่นเพิ่นว่าช่างกันจ้องอยู่
แม่น
<laughs> กันจ้องอันนี้ก็บ่แม่นอัน
สั่งแล้ว เป็น
แต่พี่อันเพิ่นฝากมาให้น้องลำไส้เนาะ
แม่นเพิ่นฝากมาสองอันบ่
พี่ใจะดีอยู่ ไอ้อีหยังก็มหาไซอยู่มหาไซ
รุดเบิดแล้วน่ะ รุดเบิดแล้วน่ะ
พอลุงใจดีน้องน้ำทรายเพิ่นฝากมาตอนนั้นนะฝากมาการเฮียนหยังมาให้น้อง แบบฝากอันน่ะปุ่มโซหยังมาให้ทางน้องน้ำทราย ได้ขอน้องน้ำทรายเพิ่นอันนึง
มันจะว่ามาแล้วจักแต่ที่ว่าสั่งน่ะเฮาสั่งน่ะ
จังว่าเนาะมาบัดเงินบ่มี
เพิ่นให้โอนได้บ่
โอ้แม่นเพิ่นได้โอนให้
โอ้เฉพาะจังเฮ็ด
สั่งเครื่องแต่ว่า
เฉพาะจังเฮ็ดเฉยเลยเด้อจ้ะ
เฉยเลยแล้วเนาะ สั่งยามหนึงมายามหนึงบัดมาบัดเงินบัดเบิดเลย
มาเฮ็ดเฉยเลย
สั่งกันเฉยเลยละวันนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดย มานี่ทางศูนย์กระเบาทองมีพ่อแม่พี่น้องเลย เขามาเยี่ยมยามทางเบาสิงเนาะ โดยคือ FC เพิ่นบอกว่าเบาสิงมีผู้สาวแล้วได้สะบุญเพิ่นว่า
คือว่าข้าวดีเลยเนาะ
คือว่ามีข่าวดี เอาผู้สาวทั้งไหนคือสะบุญบ่หยอกซื่อๆเนาะคือสะบุญก็ยังบ่ได้เอามาไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้สาว พอได้ว่าได้ยิน FC เพิ่นคอมเมนต์เข้าในคลิปสะบุญก็หลายไปพี่น้องเอ้ยว่าทั้งบ่สิง มีผู้สาวแล้วเพิ่นว่า หรือว่าผู้สาวอยู่บ้านไหนเฮาก็ยังบ่ฮู้บ้านนี้บ่หรือว่าเขาเจ้ามาหาเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวสิไปถามทางบ่สิงต่อปากของเราเองได้ว่า แม่นแท้บ่เนาะโดย โอ้บ่สิงนี่ก็บ่แม่นเบาปานใดเด้นี่เนาะเห็นเลยเด้นี่ก็ ปุ่นลงมิดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะคอยปลูกก่อน
เดี๋ยวต้องมีสอมกันจ้องให้ก่อน
คอยปลูกมันก่อนสามอันนี้มันรุดบ่ได้
มันปีปลายแล้วอะ สั่งอยู่สั่งแต่ว่านี่เพิ่น ว่าจะ
มื้อใดเพิ่นว่านี่
ขอ เพิ่นเขียนมาหาอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ตอบเพิ่น
เงินบ่มีเลยเจอเลยจ้ะ
เงินบ่มีเฉยแล้วเนาะสั่งยามหนึ่งมายามหนึ่งตอนมีเงินบัดบ่นั่น
แต่มีเงินแบบว่ายังบ่มาติ
แม่น บัตรมีบัตรเงินเบิดแต่ว่ามาได้เด้อว่ากันจองที่เจ้าอันจองนะวะ ไปซั่นค่อยเข้าไปหาทางบ่สิงก่อน
ไป
เป็นจังใด ทางบ่สิงเพิ่น
ไปบ่
บ่ได้ตกดอกทางนี้เมื่อกี้นี่มาลงมิดอ่ะหยุดเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ เนี่ยมาไว้แถวนี้
ไปพุ่นแล้วไปเข้าไปหาเราพุ่นแล้วไป
<coughs> โอ้ยฝนสิตกจะเป็นหวัดเป็นไอ
โอ้มื้อนี้ใส่เสื้อชุดบานนะมื้อนี้
มีอย่างเด้มีข่าวดีอย่างเด้มื้อนี้เนาะ มีหมาอย่างเด้บ่สิงมื้อนี้
มีมานอย่างนี้มื้อนี้เนาะ
คือหุบผาหุบพรเข่าขึ้นเทิงอะนะ บ่ว่าสิง สบายดี โดย
ก็คือว่าเฮ็ดคือสิตื่นนะติ
แม่น
ถามว่าสิงเหรอ
เฮ็ดหยังผิดนี่
เฮ็ดมีคือมีความผิดแท้ว่า
มีความผิดหยังสารภาพมา
เออบ่มีนะ
อย่าว่าทำเสียงอ้อน โอ้
เออ
ลงมาลงมาลงมา <coughs> เดี๋ยวตกขันไดเลย กินข้าวกินน้ำหน่อยบ่
นั่งเลย
ยังไม่ได้กิน โอ้ ขอโทษเด้อนี่ไม่ข่อยแน่ เดี๋ยวมากินนี่เคยนอนอยู่นี่
นอนหากระตือน
คือบ่นอนอยู่เทิง
โอ้มันฮ้อนเนี่ย
ฝนตกก็ฮ้อนบ่
ฝนตกขอนแจ้ง
เดี๋ยวลงมานอนอยู่ลุ่ม อ้าวนอนอยู่เทิงเขาเปิดโปงเยี่ยมกับบ่เย็นบ่ว่าสิ ยังฮ้อนคือเก่าติ
ฮ้อนต้อง
โอ้อะ ขนมกับแนวสู้กำลัง
เจ้าบ่ย้านบ่นอนอยู่ล่างนี่
น้องมีว่าบ่ย่านบ่น้องตาราง
บ่ได้ย้านเลย
เคยแล้วบ่
ย้านผู้สาวมันยังลอกลอยมา
อืม
เบิ่งสาวลอยมานอนนำบ่ บ่ย่าน
บ่ย้านดอก
บ่ย่านดอก มีหยังอยากสารภาพบ่นี่
อืม
เข้ามาบ่มา คือบ่ได้เข้ามารับมือคือว่ามีข่าวดี
บ่มีแหละ
บ่ บ่มีแนวสารภาพ บ่มีแหละ
บ่มีแล้ว
เสื่องไฟไหวอยู่บ่ตรงนั้นเทิง
เนาะคือแบบคุมคักแท้ติ
ฮะไฟนอนอยู่เทิงเลย
อุ้ย
คือกระตุ้มผ้าตุ้มหยังไงติ
บ่มี คือตุ่มผาตัวอย่างไว้ ยังไม่ถึงเขาบ่สิมื้อนี้นะ มาอยู่บ่เขามานี่
อืม ยังเลย
เขายังไม่ได้มา อ๋อไปใช้มาดึงมันมาเขา
โอ้ว่าสิไปรอสวน
รอโซนใช้
สวนนี้นะ เขามาบอกเช้า
ใครมาบอก
สวนของตำรวจเด้
เพิ่นมาให้เลาะบ่
เขาให้รอ
เราให้เฝ้าบ่
แม่น เขาบอกเช้านะ
เพิ่น ให้เลาะเบิ่งยังอะนะ
บอกว่าอ้อย
มามีอันงัวหยังเขามาเบิ่งมากินมาหยังบ่สิบ่
นะ
ต่างเบิ่งชวนเพิ่นเลยสินะบ่
สวนต้นนี้แล้วนะ ใกล้ๆนี้ละ
อืม
เจ้าของคนนั้นเป็นตำรวจ บ่
นะ
อ๋อ ไปเลาะเบิ่งแล้ว
ยังแล้วจะไป
ยังไม่เลาะอยู่
ยังนะ
<laughs> ไปเลาะบอกตอนไหนบอกว่าเช้านี้
นึกว่า นึกว่าไปนะติ
บอกเนี่ย
เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งได้ กลางคืนนี่กั้นตักแตนนะเขาว่าตักแตนอยู่ในสวนอ้อยนี่ลายแล้วว่าสิ
อืม
กั้นได้ไหนกว่ามีว่าโคมนะ ไปโคมมีบ่
บ่มีนะ
บ่มี เคยกั้นบ่ตักแตน
ก็บ่เคย
บ่เคย บ่ฮู้ตักแตนทำบ่จักเนาะ
เนาะ
เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปทางไหนบ่
บ่ได้ไปทางไหน
บ่ได้ไปทางไหน เออแม่นบ่ เอาจริง
เลย
ถามได้ก็ดังหน่อย ถามได้บ่
คิด
คิด
ยังคิดอยู่
ตอบถ้าว่าถ้าถึงนะตอบถ้าบ่แม่นนะบ่ตอบเด้อ
อ่ะเอาชูกำลังแล้วว่าชูกำลังกันไปยังมันยังแบบยังอันนั้นอยู่นี่
ยังแบบสลึงสนิ่งอยู่ติ
<laughs> ยังบ่คล่องปานใดนะเดี๋ยวนี้ เออนั่นน่ะเอา
ขนมก็แก้กินน้ำขนมก็เวลาซื้อมาห่อยห่อยไว้ได้ขนมก็
ป่ะ
กินขนม
เนี่ย เมียก็
งัวส้นกัน
งัวชนกัน
แม่นว่างอสิ ฮะ
ทิ้ง
กระทิง
กระทิง
กระทิงงอนั่นนะ
โอ้
เวลากินตบก้นก่อน
ตบก้นจักบาท2 บาท
เป็นยังคือตบสิก่อน ไม่ใช่คนบ่
อืม
บ่แม่นดอกค่ะวะ
เบิ่งอยู่ฮะรุ่นน่ะ
ได้ยังสิบอกนะ อะไรเสียงโศกเสียงวันจัก
สองตัวท้ายอันไหนป่ะสิง แม่นยังเลขหยังเบิ่งอยู่
ไปแกะเบิ่งบ่
มัน
ขนาดฝาน้ำอันก็หูเสือนี่ มันยังให้ไปเสี่ยงโชคได้เลยนี่ว่าซิง
แม่นบ่
ใช่ฝาน้ำนะฝามันน้ำก็คือบ่เห็น
มันเก็บเงียนเนี่ย
นี่
แม่นบ่
คอยว่าจะชื่อน้ำนี่เมื่อไปกินแล้วก็มันมีอันรางวัล
เอาไผเอ็นฝานี่ไผเอาไว้เก็บไว้แล้ว
ทางบ่าวแสน
โอ้
<laughs> แต่ว่ามันมีเสียงโชค
โอ้
โอ้ตอนนี้กำลังหลังนะเจ้าบ่รู้บ่
บ่
แล้วก็ยังอันใด กระทิงแดงเป็นปองนะ
เออ
เปิดมาได้มียังร้อยล้านล้านหนึ่ง50,000แล้วแต่คะแนนแล้วก็ลดเป็นขั้นผลไหน
โอ้ ดวงดีคือสาวทองนี่ใครได้เนาะ
โอ้ดวงนี้ก็สะท้อนได้รถจักรของเรา
แม่นไม่อ้วนได้รถจักร
แมน
คันหนึ่งปีที่แล้วเนาะ
แมนอยู่ที่หันคำที่นางพอใจเพิ่นไล่
แม่น
ไล่ดีเพิ่นพี่น้องเนาะ
ได้ดิยังขี่อยู่สาวชั่วโมงนี่
ไล่ดีทุกที่คือชั่วโมงนี้ เนาะ อ่ะมีแห้งแล้วว่าวันนี้
หาบาทนี่ถามบาทนี่
มีแห้งในสิเท้าได้วันนี้เด้อ เคยได้ยินข่าวว่า มีข่าวดีบ่ คือว่ามีผู้สาวบ่
สาวจ้า
แม่นหรือบ่แม่น
บ่แม่นแหล้ว
โอ้ย เจ้าเป็นตัวป้าลุงบ่ซะแบบนี้
ตัว FC และ FC เพิ่นเบิ่งได้ว่าเจ้าว่า
โอ้ยเพิ่นถาม
ถามมาในไร
อย่างแล้ว
ว่าเจ้าติดผู้สาวลูกติดบ่
มีลูกผู้หนึงบ่
เรื่องจริงบ่หรือว่าบ่แม่น
บ่แม่นนะ
เอ้าบาทนี่
เอาจริงนะว่าสิ่งเอ้ยอย่าไปตัวเลย คือว่าเมื่อนั้นมื้อไปดินผู้สาวน่ะมาบ่ได้แต่นอนนำเขาเลยบ่ฝนตก แม่นแท้บ่
แม่นนะยังบ่อยากเว้านะเดี๋ยวนี้อื้อหัวยุ่มยุ่ม ต้องชวนหายางรอก่อนเฮาถามไปเรื่อยๆเพิ่นสิลืมหลงเว้าเอง
แม่น
คนอันนี้นะ
เป็นอันนี้นะลืมเอง
โอ้ อืม คำนั่งตึงใจไปซินั่นแล้ว
บ่เว้า
โอ้ย
อ่ะแต่จริงหันเรื่องผู้สาวนี่ยังบ่มีบ่
ยัง
ที่เจ้าเว้าได้ซะ จะว่าตัวบ่นั่นน่ะ
อันนั้นเพิ่นถาม
ถามว่า
โอ้ลืมแล้ว
เอ้าเพิ่นถามบัดจำเจ้าบ่มีเจ้าคือสิตอบบ่เพิ่นบ่ว่าเจ้ามีซะ
เนาะ
บ่เขาเมื่อในบ้าน
อ่า มาแล้ว
ไผถามนะ
ทางบ่าวเห็น
เออว่าแอนถาม
ถาม จะเข้าไปในบ้านน่ะเฮ็ดจังไดซะ
เขาไปก็ซื้อ เครื่องซื้อของหรือออกมา
บ่ได้ไปอยู่นำเขาบ่
บ่
บัดเว้านะเว้านะว่าแอนคือบ่ไป <laughs> บ่
นายผู้สาวมันน่ะมีลูกหนึ่งได้ซะไผซะ ตัวนะว่าสิ่งนี้
เนาะ
บ่อยากบอกว่า บ่แม่นแล้ววะเว้าชื่อแล้วเพิ่นถามแล้ววะเพิ่นถามมันบ่แม่นเรื่องจริงว่าเจ้าสิเว้าได้เนาะ
เออ เนาะ
แต่ว่าผู้สาวพูดว่ามีลูกหันอยู่ไสน่ะอยู่ในบ้านนี่บ่
อยู่ในบ้านน้องฟัง
อยู่บ้านหนองสะพัง ไปพ้อกันจังไดอะนะ ไปเห็นกันอยู่ไส
อยู่ในห้างค้า
อยู่อันค่า
เรื่องก็
เจ้าถามเขาเจ้าก่อนบ่หรือเขาถามเจ้าก่อน
หมดแล้ว
ถามว่า ถามว่าเจ้าโสดบ่สิบ่ ว่าคิดเฮิงดีๆโอ้ยคันหัวเด้
ขีดเนาะ
ลืม
ยิ่งกว่าวันรางวัลที่หนึ่งอีกอันนี้
ลืมแล้ววะ
อืม
ลืม
ว่าถ้าคิดไปคิดมาพอรุ่นตั้งแต่เฮิงลืมเลยว่ะ
อืม เนาะ
มันคิดบ่ออก
คิดบ่ แต่เรื่องผู้สาวนี่มีแท้ บ่มี
อืม
แต่ผู้สาวลูกติดนี่บ่แม่นผู้สาวเจ้าแค่คุยกันนั่นพ่อกันอยู่หั่นค่าสิบ่
แม่นแล้ว
ซื้อขนมให้ลูกเขาบ่
เอาแล้ว
ก็ เพิ่นขอเงินก็เอาให้
เออผู้สาวบ่ขอเงินเลยบ่ลูก
ก็ผู้สาว
เพิ่นขอเท่าไหร่
อืม
ก็ให้เอาให้นั่น
เจ้าให้ละให้ผู้สาวเท่าไหร่
ขอตัวอะไรให้ตัวแล้ว
ให้เท่าไหร่ให้ผู้สาวนะ
เรื่อง เทื่อละแสนนี่แหละ
เออโอ้แสดงว่าหลายเทื่อเลยเด้
ให้เธอ50ให้เธอละแสน จักเทื่อให้เขาเลย
โอ้บ่ได้นับ
บ่ได้นับ
โอ้ให้ด้วยนะแล้ว เขาชวนเมื่อเฮือนฝนตกบ่ได้มาซะติ
ได้เห็นอยู่บ่เฮือนเขาล่ะ เห็นอยู่บ่
ก็ อยู่ในห้างค้าโอ้
เออ
แต่ว่าในเฮือนผู้สาวยังบ่ได้เห็นบ่เฮือนผู้สาวน่ะเห็นแล้ว
ยัง
ยังบ่เห็น
อืม
เขาเจ้าบ่ได้มีผัวบ่ จะไปเฮ็ดโรเล่ได้
แม่น
ไปหยอกเมียเขาเจ้า
แค่เขาขอเงินซื้อขนมซื้อหรือว่าผู้สาวแม่นเด้เนาะ
เขาหยอกรถเจ้าให้ดีรถเขาก็เอาไปจัก
โยว่า
เจ้าเมียเขาผัวเขามา
ไล่ตีแม่งงั้นเนาะ
ไล่ตีได้บ่สิงเอ้ย สืบดีแล้วบ่
ก็เขารู้จักอยู่
รู้จักกันอยู่บ่โอ
อ๋อ
้ เอาผัวเราไปใช้ซะ ก็มีลูก
ผัวไปเอาเมียใหม่เด้
อ๋อ
เรามีลูกจักคนผู้สาว
ไม่รู้ลูกน้อยผู้เดียว
ลูกน้อยผู้เดียว
ลูกน้อยผู้ชาย
ลูกน้อยผู้ชายใหญ่เติบแล้วบ่
ก็หากันเลย
จำบ่ลูกข่อยล่ะ หาสิเล่น
จัก
มันปีปลาย
ประมาณ 2-3 ปีเนี่ยเนาะ2 ปี ปีปลายเออ2ปี
ปีปลาย กำลังหาสิเล่น แต่เขาเคยมาหาเจ้าอยู่นี่อยู่บ่ ผู้สาวได้เคยมาหาบ่
ก็บ่ได้เคยหรอก
บ่เคย ก็เจ้าฮู้
มาเห็น เฮือนงามตองอยู่เนาะโยเนาะ
แม่น ก็เจ้าฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าอยู่นี่นะ เจ้าฮู้อยู่บ่
เขา
ฮู้อยู่แต่บ่เคยมา แต่เวลาไปห้านค้านี่เวลาอันเขาเจ้าเห็นเจ้าแล้วเจ้าอันเขาขอเงินน้ำเขาอันน้ำเจ้า สาวนะ
จ้ะ
ให้เธอ50ให้เธอแสน
โอ้ขอเท่าไรให้เท่านั้น
จำพ่อแล้วจังว่าเงินบ่เรือ
เออมีแต่ว่าบ่มีเงิน
ผู้สาวต้อยไปให้ผู้สาวเบิด
เออ
ขอนั้นก็30,000ว่าสิ
สิไปเติมบัตรนี่ดิ
สิไปเติมบัตรเติมเงินนี่
บ่มีอะไร
เออ
แน่บัดว่าแม่นบัดบ่แม่นผู้สาวบัดว่าบ่มีบัดผู้สาวขอรถให้
เออ
ก็ บ่เป็นเรื่องปกติของผู้ชายเนาะแล้วก็เรื่องแบบผู้สาวแบบ
เออ แล้วก็
เราก็ชายโสดเราก็บ่น่าปัวปะแต่เห็นทางบ่สิ่งน่ะอาจสิเอิ้นหยอกว่าเอ้ยว่าขอหน่อยกว่าซื้อกระต้มขนมสิไปจักเนาะ
แล้วก็โสด เออ
แต่ว่าทางนี้ก็ ย้อนความที่ว่าผู้สาวหยอกก็เอาให้
เออก็
จำเฮามีเด้อว่าสิ่งเด้อ เนาะ บ่มีเงินก็เลยว่า
เออก็ซื้อกระต้มขนมให้ลูกแล้วแหละ
แต่ว่าเพื่อนผู้สาวยังบ่เห็นจักเทื่อติ มักอยู่บ่เจ้ากะ
ไอ้ยัง
หมูช่วยตัวเองมาก
อืม ยังบ่ฮู้แหล้วเนาะ
โอ้ยเมื่อยเด้
แบบเบิ่งกันไปอีกแล้วเนาะ
เออ ที่เอาเงินให้นี่ให้แบบยังความที่ว่าเราขอได้ชื่อกระต้มขนมให้ลูกเราสิบ่ โอ้ความสงสารลูกเรา
เออ
อืม ดีแล้ว เอาเพิ่นขอเนาะ โอ้ยทั้ง FC เราว่าบ่สิ่งนั้นมีผู้สาวอะไรสะบุญบ่ะไปอยู่นำผู้สาวกลางคืนฝนตกมาบ่ได้บ่ะนอนนำผู้สาวเลย ได้บ่จริงหันยังบ่ได้นอนได้เครือบ่ เราบ่กล้าป้าหรอก
แม่น
ยังไก่เรา
เรายังย้านของเราเสีย
เครื่องของเราเสีย บ่ได้เนาะคมหักบังตาเราบ่ได้ชวนจังเนาะ
อืม
ก็เลยว่าจริงนะถามเพื่อราชตอบนะผู้เฮานี่ขั้นหัวเลยก็รุ่นแบบยิ่งกว่าหวยรางวัลที่หนึ่งอีก
รุ่น ยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งนะ
ว่าเลขอันวันที่หนึ่งอันนี้อีกนะเด็กสิออกอีก นะ เป็นผู้สาวอยู่ในบ้านนี่แล้วอะ ผู้สาวลูกติด เวลาไปพ่ออยู่หันข้าก็คอหยอก เงินขอยังซื้อกระต้มขนมก็ได้ให้เป็นตามนิสัยของคนเนาะ
แม่น
เรากับบ่มีเมียทั้งพุ่นกับบ่มีผัวกับบ่พิษแต่จะไปโยกเมียเขาได้
เออ
ถึงวิเคราะห์ผัวเขาได้ว่าจริงเอ้ย <laughs> บ่ได้คิดหนักละบัดนี้
อืม ตื่นแล้วบ่นี่
โอ้ยตื่นเลย
เออใครอยู่ดอกฉัน <laughs> โอ้ยตื่นแต่หึงไปโอ้ โอ
จุดมาแล้วแบบคือจะโชว์จะยกสลุงพุ่นนะ
้ เออ เออ อืมไอ้งัวชนกันก็เอาแล้วก็
แม่น
ขวดหนึงแหละ
งัวชนกันก็เอาอะไร
เนาะ
แต่ต้นไม้นี่เมื่อไรสิกลนซะ ไปกลนออกให้ดองน้ำนะ
สิเออสิกดออกบ่นี่น่ะ
ไปเบิ่งปลาไปชิมไป
เนาะ
เออเจ้าตาใน
สิ
นางอยู่อยากนอนได้นี่
เออ
เนาะ
บ่เพิ่นสิกดออกบ่
เพราะว่าเช็ดดองน้ำอยู่นี่ต้องได้กลนได้เนาะ
อืม
แล้วเอามันออกเลย ได้จูดถิ่มบ่นี่นะ
เออตื่นเลย
จุไปจูดกลางคืนเนาะไปจูดแบบค่อยค่อยจุเธอน้อยๆแล้วว่าสิไปอุดยุง
อุดยุงเลยติ
แม่นเฮา
เพราะว่ามันยังเปียกอยู่เด้
แม่น
เออแต่ตอนนี้ยังเปียกอยู่ก็ค่อยพุ่นนั้นมันแห้ง
เวลาเจ้าอันใดอันจูดอันไฟดูหลังไฟกลางคืนน่ะเจ้าก็ใส่เธอน้อยเอามันจะมีควันอุดยุงเลย แต่คนเนี่ยอันหากันก็กันเขียดคนก็จะได้ฮู้ว่าเฮามีกูมีคนอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้หันกระสอบปูนนั่นบ่ได้มีบ่กระสอบขาดนะเก็บเอาใส่ไว้
เดี๋ยวเก็บใส่ถุงนี้นี่
เก็บไว้เราไปถิ่มหม่องที่ว่าเพิ่นไว้ถิ่มขยะขยะนะ เดี๋ยวมันแตกเหยียบได้นี่
แม่น
ทั่วจะได้กินอยู่บ่ว่าสิงโอ้เฮ็ดนานภาคบ่นะ บ่เฮ็ดมื้อใดนะ
โอ้
เจ้าว่าเฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ดฮะ
โอ้เฮ็ดเองเลย
ปลูกผักได้
ผ่านแล้ว
เจ้าวันผักหยัง
ผักกาดอันนี้ผักกาดดอกเรือ
ประกาศดอกเดือง
โอ้เฮ็ดสวนปกสวนผัก
ผักทั่วนี่ เฮ็ดนานผักก็เป็นเนาะ
เนาะ
ท้องเด้อจะมีผู้สาวอันนี้ โอ้ สิเกิดอยู่บ่
มักทั่วคือนั่งขึ้นข้างแท้วะ
ตัวตั้งไหน
มันบ่ค่อยงามเนาะ
เจ้าคุดยังแถวว่าสิ่งนี่นะ
โอ้ขุดอย่างนี้คน
จะคุดเจ้าเฮ็ดยังนี่นะ
ขุด
น้ำไหลบ่
น้ำมันเด้
ขุดให้น้ำไหลลงบ่
ของทัวมันบ่มีอันนั้นใช่รถมันแบบธรรมชาติเนาะ
แม่นต้องผุยขี้ไก่อันนี้บ่สิง
คอขี้ไก่ขี้งัวเนี่ยมาใส่
เอาขี้ไก่เพิ่นน่ะบ่มีบ่ไก่เจ้าอยู่คือว่านั่นอยู่
ไก่สามตัวนี่บ่พอมาใส่แล้ว
บักพริกก็สุกเลยนั่นน่ะ
แต่บ้านนั่น
เนาะ
ขี้พุ่นนั่นจะบ่มาใส่ก็อย่าเด้อขี้พุ่นนั้นมันสีเค็ม
มันเค็มติ
แม่นเค็มมันนั่นนะ มันมีขี้แว่ขี้แว่ขี้งัวนะ มีบ่ ขี้แว่ขี้งัวแบบคนฮู้จักขอมาใส่
งามน่ะ
งาม งามธรรมชาติ แต่ละมื้อบ่ค่อยกินข้าวเลยเราอะ มันนี่ก็ยังบ่ได้มาฮอดข้าวสิกินยังเช้าวันนี้ตอนเช้านี่ บ่กินบ่ตอนเช้านี่ ขอโดด ตื่นมากินรถข้าวมงกว่ายังหุ่นอวบมาอวบเอา
อืม
ตุ้ยเอาตุ้ยเอา ในว่าทอมมี่กับพุ่งจนออก
อืม
เจ้าบ่ได้มีนะคือเราค่ะพุ่งค่ะ
ยังชูหน้าเกินหน้าเกินตาเลยนะนี่
เกินหน้าเกินตา
เออ
เช็ดยังไหมวะสิ
นะ
แม่น ถ้ามีเวียกเฮ็ดสิอยู่เฮ็ดช่อยเลย
เออสิอยู่ซอยแล้วนี่
แต่บ่มีกับเมื่อเนาะ
ตั้งใจแล้วมื้อนี้
มีบ่เวียกเฮ็ดบ่นี่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
ต้องรอก่อนติ
รอก่อน เนาะ วันนี้ก็เลยเข้ามาเยี่ยมยามทั้งบ่สิงคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ยได้ยินแว่วๆว่ามีข่าวดีได้พาเขามาถามเบิ่ง แต่เราก็บอกว่า บ่ได้ ไป ฮอดเฮือนผู้สาวเทื่อยังบ่เห็นเฮือนผู้สาวซ้ำเราอะ
แม่น
ถามไปถามมาบ่อยากบอกเลย
บ่อยากบอกนะ
อยากเตื้อได้ว่าสิงนะ เอาสั่นเนาะก่อนสิมีบ่แสบบ่สาวกับเบิ่งเฮาให้แหน่บ่สิงเลยหาเฮานี่เอาตัวเฮารอดบ่ เอาเขาเจ้ามาอยู่นำสิกุ้มสิกลางเขาบ่เนาะ
แม่น
อยู่ไปเพราะว่าเฮาก็ยังบ่มีเวียกงานที่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอมีอาชีพเลี้ยงเจ้าตัวเองก่อน
แม่น
พอเฮาอยู่แต่นี่เนาะอยู่นี่ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาเขามาดูแล มาเป็นภาระเพิ่มอีกหรือว่า บ่กุ้มบ่กลางเขาก็เขาหนีไปอีกได้เนาะ
แม่นแล้ว
เบิ่งเฮานี่แหละ บ่มีหยังมีเวียกมีงานเฮ็ดบ่กากุ้มกากลางเอาลูกกับเมียไป สิรอดบ่หรือว่าจังไดก่อน เนาะว่าสิงเนาะ
นี่เลย
สมมุติว่ามีเมียนี่สิพาเมียเฮ็ดหยัง สมมุติว่านะ มีบ่นาพากับเจ้าเฮ็ด
ก็บ่มีนะ
คือสิตอบได้ใจคนกันจิกะ
บ่มี
หน้ากับบ่มี เนาะ เอาสันเฮยพี่น้องไอ้พ่อสันนี่ก่อนเนาะทางเรื่องเราสิ่งเฮยพี่น้องไอ้เราจังไดกะมิแต่
เออ
ตอนนี้ ทางผู้รักผู้ใหญ่ซอยมากกะสำคัญที่สุดก็คือห้องน้ำตอนนี้ทางบ่สิ่งเพิ่นว่า ทางผู้รักผู้ใหญ่ฮอดคันใดแล้วเฮาก็ยังบ่ฮู้เรื่องรายละเอียดเนาะ มีเครื่องครบบ่ละบ่เกี่ยวกับห้องน้ำห้องในไป ถ้าฟังเบิ่งเฮยพี่น้องไอ้ เราเพิ่นจะขุดขุมไว้ จะต้องได้เอาต้นตัวนี้ออกพอชิดห้องน้ำนี่นี่แม่นบ่บ่สิ เฮ็ดอยู่หม่องใดก็เจ้าว่านะ
นี่ก็หมู่
เฮ็ดอยู่นี่เลย
อืม
หม่องนั้นพักเจ้านี่แน่เนาะขุดขุมก่อนเนาะ แต่หันหน้ามาพี่เนาะ
อืม
ต้นไม้นี่ก็ต้องได้เอาออกหมดแล้วนี่ ฟ้าสั้นโอเคบ่ต้องมีเอ่ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะก่อนอื่นขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าดุ้งหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ
เออ
ตั้งแต่ต้นถึงจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อสบายดีบ่สิง
สบายดีแล้วบ่สิ
อ่าสบายดี
โด
โดย
ย